หลายจังหวัดจัดงานแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบเอ็ด เฉลิมพระเกียรติ สร้างความตระหนักรู้โรคหลอดเลือดสมอง จังหวัดจันทบุรีที่ประตูระบายน้ำกลางคลองภักดีรำไพอำเภอเมืองจันทบุรี นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานเปิดโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบเอ็ด เฉลิมพระเกียรติโดยมีบุคลากรสาธารณสุขข้าราชการและประชาชนเข้าร่วมอย่างคึกคัก โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อต่อต้านโรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งยังเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆ และสร้างภาวะพิการในผู้ป่วยจำนวนมาก โดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรีที่มีอัตราป่วยสูงสุดในเขตสุขภาพที่ หก กิจกรรมในปีนี้ประกอบด้วยนิทรรศการให้ความรู้เรื่องโรคหลอดเลือดสมอง พร้อมกิจกรรมส่งเสริมการออกกำลังกาย เดินวิ่งปั่นเพื่อกระตุ้นให้ประชาชนดูแลสุขภาพ สมองแข็งแรงและตระหนักถึงการป้องกันโรคตั้งแต่เนิ่นๆ นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานเปิดงานแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบเอ็ดออกกำลังกายเป็นนิสัยห่างไกลสโตรกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ณ สถานพักผ่อนกรมพลาธิการทหารบก หรือสถานตากอากาศบางปู ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ โดยก่อนเริ่มงานผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ได้นำผู้เข้าร่วมกิจกรรมแสดงความอาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงภายในบริเวณงานยังมีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และนิทรรศการให้ความรู้เรื่องโรคหลอดเลือดสมอง
ที่สระศรีเสียดอำเภอเมืองตราดครับนายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำผู้เข้าร่วมกิจกรรมยืนสงบนิ่งถวายความอาลัยเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงก่อนเปิดกิจกรรมส่งเสริมการออกกำลังกายเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตภายใต้โครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติครั้งที่ สิบเอ็ด โครงการนี้จัดโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราดร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดและหน่วยงานเครือข่ายมีวัตถุประสงค์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมสร้างความตระหนักเรื่องการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองแก่ประชาชน หลังพิธีเปิดมีการปล่อยตัวนักปั่น ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนักวิ่ง สิบ กิโลเมตรและนักเดิน สามจุดหก กิโลเมตรโดยใช้เส้นทางรอบสระศรีเสียดพร้อมจัดนิทรรศการและเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องโรคหลอดเลือดสมอง ที่เขื่อนขุนด่านปราการชนอำเภอเมืองนครนายกนายชานนท์วาสิกสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานเปิดโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบเอ็ด โดยมีประชาชนข้าราชการและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมจำนวนมากก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกนำผู้เข้าร่วมยืนสงบนิ่ง เก้าสิบสาม วินาทีเพื่อถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองซึ่งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตและความพิการของประชาชน กิจกรรมประกอบด้วยการเดินวิ่งระยะ ห้า กิโลเมตรมีผู้เข้าร่วมในครั้งนี้กว่า หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด คนพร้อมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินิทรรศการให้ความรู้เรื่องโรคหลอดเลือดสมองและเวชศาสตร์วิถีชีวิตเพื่อส่งเสริมสุขภาพและการออกกำลังกายแก่ประชาชน ส่วนที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยองนายกันชัยเทพวรชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานปล่อยตัวนักวิ่ง สี่พันสิบสอง คนในกิจกรรมเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบเอ็ด เฉลิมพระเกียรติจังหวัดระยอง โดยมีนายแพทย์สุรวิทย์ศักดานุภาพนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระยองมีดรสาธิตปิตุเตชะและนายปิยะปิตุเตชะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองพร้อมหัวหน้าส่วนราชการที่มาร่วมงานในครั้งนี้ กิจกรรมครั้งนี้ครับจัดขึ้นเพื่อสร้างความตระหนักเรื่องโรคหลอดเลือดสมองโดยทางจังหวัดระยองร่วมกับหน่วยงานสาธารณสุขได้จัดนิทรรศการให้ความรู้และส่งเสริมการออกกำลังกายแก่ประชาชน กิจกรรมนี้จัดพร้อมกันใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศเป็นความร่วมมือกันครับของศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราชมหาวิทยาลัยมหิดลและ ห้า กระทรวงเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมสร้างแรงบันดาลใจให้ประชาชนรักสุขภาพ
นายนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตภายใต้โครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบเอ็ด เฉลิมพระเกียรติเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนตระหนักถึงการดูแลสุขภาพและการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองณสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาอำเภอเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรี ภายในงานมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากโดยกิจกรรมเดินวิ่งปั่นมีระยะทาง ห้า กิโลเมตรและ สิบ กิโลเมตรบนเส้นทางสะพานชลมาศวิถีเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษาซึ่งมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สามพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด คน ที่อ่างเก็บน้ำท่ากระบากอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว นายชวเนศยิ้มประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบเอ็ด เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและแสดงความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โครงการจัดโดยความร่วมมือของจังหวัดสระแก้ว ศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราช มหาวิทยาลัยมหิดล และหน่วยงานภาครัฐหลายกระทรวง มีวัตถุประสงค์สร้างความตระหนักในการป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ส่งเสริมประชาชนออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ กิจกรรมในวันนี้มีประชาชน นักวิ่ง และผู้รักสุขภาพกว่า สี่พัน คน เข้าร่วมมินิมาราธอนระยะ สิบ กิโลเมตร และฟันลันระยะ ห้า กิโลเมตร พร้อมชมนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมอง ท่ามกลางบรรยากาศอบอวลด้วยรอยยิ้ม และความสามัคคีของชาวจังหวัดสระแก้ว